สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมเช่นเคยเนาะ เราขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะราศี Energy ใดบ้าง อาจจะตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถดูได้เนาะ โอเค ขอทราบพลังงานคุณนะคะ เอ่อ แปดดาบนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะ The Magician ลักษณะราศีมังกร เก้าถ้วย ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดเก่งรอบรู้ความรู้รอบตัวเลยนะคะ เก่งมากๆ ฉลาดมากๆ ถ้าคิดจะทำอะไรเนี่ย ทำได้สำเร็จเสมอถ้าคุณจะทำนะคะ เป็นคนที่ชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้เนาะ แต่บางครั้งก็เป็นคนเครียด เครียดง่ายเหมือนกันนะคะ ถึงจะชอบสนุกร่าเริงสังสรรค์ เป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ ขอโทษนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนี่เราพูดตามเนื้อไพ่เป็นคนเจ้าชู้ มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะ มีคนมาชอบคุณเยอะเนี่ย รุมล้อมเยอะเลย แต่บางครั้งคุณก็เป็นคนที่ เจ้าอารมณ์ ชอบเก็บตัว ชอบคิดมาก เครียด เช่นกัน โอเค ขอทราบพลังงานคนที่คุณดิวอยู่ค่ะ เป็นแฟน มีสถานะหรือไม่มีสถานะ หรือก็คนที่คุณแอบรักแอบชอบก็ได้ค่ะ ขอทราบ แปดถ้วย ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก The Tower ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แปดคทาธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ อยากได้อะไรก็อยากได้เดี๋ยวนั้น เป็นคนมุ่งมั่นขยันทำงานนะคะ มี passion ก็เป็นคนดูดีสวยหล่อมีเสน่ห์นะคะ บางอีกด้านหนึ่งก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนเนาะ มีธาตุน้ำในตัวด้วย แต่เขาธาตุไฟเยอะสองใบนี่ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนอะค่ะ หัวร้อนง่ายนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มี passion ขยันทำงานเนาะ รักใครก็รักจริง โอเค เรายังไม่มีหัวข้อนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วก่อนเนาะ เรื่องระหว่างคุณขออนุญาตนะคะ ขอเปิดไพ่เนาะแทนคุณเนาะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องว่าเรื่องความรักระหว่างคุณน่ะ มีอะไรขึ้นเกิดขึ้นคะ เก้าเหรียญ Hangman The Hermit คิงดาบ คุณสองคนมีการเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าคะ ที่ผ่านมาอาจจะด้านคำพูดนะคะ แต่ที่เราดูแล้วเนี่ย เราพูดถึงเกี่ยวกับเขาเนาะ คนคู่ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย เขาอาจจะให้ความไม่ชัดเจนกับคุณเนาะ ปากพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่ใจพูดอีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยทำให้คุณสับสน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะหยุดนิ่ง คุณน่ะหยุดนิ่ง ในความสัมพันธ์นี้นะ ถึงคุณจะเป็นเจ้าคนเจ้าชู้มีตัวเลือกหลายหลายคน แต่คุณก็เป็นคนที่เพียบพร้อมนะ ค่อนข้างมีฐานะหรือเปรียบเทียบหน้าที่การงานคุณก็ค่อนข้างที่จะพร้อมอะ พร้อมหมดทุกอย่างอะนะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องง้อใคร สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะเนาะ เนี่ย เพราะว่าคุณเป็นราชินีเหรียญเก้าเหรียญ เพียงแค่ว่าคุณต้องการให้ใครมาเติมเต็มคุณแค่นั้นเอง แต่เขาอะยังไม่ได้ให้ความสถานะชัดเจนกับคุณเนาะ เพราะเขาเป็นคนที่ The Hermit ที่เป็นคนโลกส่วนตัวสูง introvert คือเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ก็จริง แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะ ปากพูดอีกอย่างหนึ่งใจอีกอย่างหนึ่งคุณก็เลยดูเขาไม่ออกเนาะ โอเค มันก็เลยทำให้คุณสองคนน่ะห่างไกลกันไปใช่ไหม ขอไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ ค่ะ สามเหรียญ สิบถ้วย เก้าคทา เราขอเปิดก่อนเนาะ หนึ่งถ้วย Queen of Wands อืม ที่เราดูมาดูเนี่ยนะ สังเกตดูแล้วเขาอะยังไม่ไปไหนนะ ยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ ยังยืนอยู่ที่เดิม อยากมีครอบครัวกับคุณ ถึงขั้นแต่งงานมีลูกมีครอบครัวด้วยกันเลยแหละ แต่เขายังจะเอาความรักมามอบให้คุณนะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สวยหล่อมีเสน่ห์ เซ็กซี่ นะ เขาแสดงว่าเขาอะอยากกลับมาหาคุณนะ เนี่ย แต่เขาไม่รู้จะจะกลับมายังไง เขาก็เลยให้เพื่อนน่ะช่วยไปปรึกษาคนที่มีผู้รู้อะช่วยว่าทำยังไงอยากจะเจอคุณ เราได้หัวข้อแล้วล่ะว่าจะได้เจอกันอีกไหมนะคะ หัวข้อว่าคุณสองคนน่ะจะได้เจอกันอีกไหม โอเค ขอให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องหน่อยค่ะ ระหว่างคุณสองคนน่ะจะได้มาเจอกันอีกไหม มาปรับความเข้าใจกัน หรือยังไง ขอไพ่บอกหน่อยค่ะ Page of Wands Page of Pentacles Devil สี่เหรียญ สองดาบ ค่ะ ที่ดูมาจริงด้วย คุณสองคนน่ะ มีตัวเลือกคนใดคนหนึ่งนะ คุณเป็นคนเจ้าชู้ก็จริง มีมีตัวเลือกก็จริงอย่างที่เราบอกนะ เขาก็เหมือนกันตอนนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่า อืม เขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้เราดูแล้วเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะ มีเดวิลขึ้นมาเขารักเขาหลงคุณนะ หรืออีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นคนเจ้าอารมณ์อย่างที่เราบอกตอนต้นน่ะเนาะ ค่อนข้างบางครั้ง เหมือนคุณน่ะ ก็บางครั้งก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์เช่นกัน เขาก็เช่นกัน ก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงมากกว่าคุณเนาะ หรืออีกด้านหนึ่งที่เราบอกเฮเมตเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยาก มันก็เลยทำให้คุณดูเขาไม่ออกใช่ไหม เขาก็มีอีกอีกมุมหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เขากำลังจะตัดสินใจ ว่าจะไปทางไหน หรือยังไงว่าจะได้เจอกันอีกไหม นะเขากำลังจะตัดสินใจว่าจะได้พบได้เจอกับคุณอีกไหมแต่เขายังรักยังหวงแหนนะอยากเอาความรักมามอบให้คุณน่ะ เด็กถือคทาเด็กถือเหรียญโอเคแล้วไพ่ มีอะไรบอกต่อคะ เนี่ยค่ะ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ สวยหล่อมีเสน่ห์อุดมสมบูรณ์คือเห็นไพ่ไหมคะเนี่ยคือเขาอยากกลับมานะ อยากมาเจอคุณ ถึงมีคอนเทนต์ตั้งว่า จะได้เจอกันอีกไหมไพ่ช่วยบอกหน่อย เนี่ยค่ะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย The Empress เพราะเพียบพร้อม เพราะอย่างที่เราบอกคุณเป็นคนที่มีฐานะ หน้าที่การงานดี เพียบพร้อมทุกอย่าง ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมีการหยุดนิ่งเนาะ มีการหยุดนิ่ง เขาเศร้าเขาเสียใจนะคะ เขาทุกข์เขายังหวงแหนในความรักครั้งนี้ เขาอาจจะเสียใจที่ว่า ไม่สามารถตอบเมื่อก่อนนี้เขาเฉยเขานิ่งเขาเงียบใช่ไหมไม่คุณก็เลยไม่รู้ว่า เออเขาคิดยังไงเขาจะเอายังไง ใช่ไหมคะ เนี่ย เขาก็มีความทุกข์เช่นกัน สิบดาบเลยนะคุณเครียดนอนไม่หลับ นะคะเนี่ยเขาก็อยากจะมาเจอคุณก็เลยมีหัวข้อว่าจะได้เจอกันไหมไพ่ช่วยบอกที ตอนนี้เขาก็ทำงานนะคะ ทำงาน หรืออีกด้านความสัมพันธ์ก็ยังไม่ไปไหนยังอยาก จับเนี่ยถึงจะเหนื่อยจะหนักเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเครียดนะระหว่างคุณสองคนน่ะ เราดูแล้วอะ ที่ผ่านมามันมีการจบ กระทันหันเนาะ มีอีโก้ต่อกันไหมคะ ไม่เข้าใจกันหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนเจ็บ แต่ไม่บอก กลัวเสียหน้า เจ็บปางตายเลยนะเนี่ยคุณ เสียใจ เนี่ย เพราะเขารักเขาหลงคุณอ่ะ เขาอยากไปต่อเนี่ย ยังไม่อยากหยุดแค่นี้ เพราะข้างบนเป็น energy คุณ อันนี้เป็น energy energy ของเขาไง เห็นไหม เขาอยากไปต่อเขาหลงคุณ เนาะ โอเค เนี่ยค่ะ หกถ้วย อยากมีครอบครัว ถึงขั้นมีลูกด้วยกันนะ อยากมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ เหงาเศร้าเสียใจ ทุกข์ Temperance ได้มาปรับความเข้าใจกัน เจ็ดถ้วย ตามที่คอนเทนต์เราบอกว่าจะได้เจอกันไหม เราดูแล้วคุณจะได้กลับมาเจอกันนะคะ คุณน่ะ มีการเริ่มต้นใหม่ ดาบที่จักรวาลมอบมาให้ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ค่ะ จะได้กลับมาเจอกันแล้วมีไพ่ Temperance ขึ้นด้วย คือปรับความเข้าใจ แล้วเจ็ดถ้วย จะมีความสุขความเพียบพร้อมนะ ด้านความรักก็มีความสุขสมหวัง ด้านการเงินก็มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณมีฐานะอยู่แล้วมันก็จะยิ่งมีฐานะมากยิ่งขึ้นน่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ คือเขาเรียกไงคะ อยู่กันแล้วมันมันสนับสนุนเกื้อกูลกันน่ะ เนาะ โอเค แล้วไงต่อคะว้าว คุณสองถ้วย The Strength เดี๋ยวเปิดก่อนเนาะ สี่คทา หนึ่งเหรียญ คิงดาบ คุณคะ ตามหัวข้อเรื่องว่าจะได้เจอกันอีกไหม คุณได้กลับมาเจอกันอีกแน่นอนค่ะ เพราะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันค่ะ สองถ้วยเป็นเนื้อคู่ ถึงและสี่คทา อนาคตจะได้แต่งงานกันค่ะ เฉลิมฉลองมีความสุขเนี่ย แล้วเหรียญ เหรียญใหญ่มากจากจักรวาลที่ส่งลงมานะคะ ยื่นลงมาให้และพร้อมดาบก็ของจากจักรวาลเช่นกัน คือท่านจะสื่อว่าคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันยังไงก็ไม่พ้นกันนะคะ ที่เราถามว่าจะได้เจอกันอีกไหม คุณสองคนจะได้กลับมาเจอกันค่ะเนี่ย คิงราชินีดาบเนี่ยพูดตรงผงผางทำจริงพูดคำไหนคำนั้นนะคะ อันนี้หมายถึงสื่อถึงเขาเนาะ ถึงเขาอาจจะมีทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือทำให้คุณไม่เคลียร์ตอนต้นนะ เนี่ยเขาจะกลับมานะคะ เขาจะมาทำจริงมาปรับความเข้าใจมาปรับเปลี่ยนสถานะจากคุณเนาะ โอเค แล้วไพ่อีก สำรับหนึ่งนะคะ เราขอดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะไพ่ Oracle มีอะไรจะสื่อบ้างคะเนี่ยค่ะ คือ Absolute คือหมายถึงว่าจุดสิ้นสุดนะคะ เห็นไหมคุณ คนคนนี้เดินในป่าแล้วมีแสงสว่างนำทางป่านี้อาจจะดูเหมือนช่วงตอนเย็นแต่แสงสว่างส่งมานำทางให้เขาจะมีทางออกคุณ แสดงว่าคุณจะมีทางออกนะคะ คุณจะได้กลับมาเจอกัน เนี่ยค่ะ ความหลงไหลความมี passion ต่อกันนะคะให้หัวใจคุณเป็นตัวกำหนดนะคะ นึกคิดว่าคุณจะทำยังไงจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ มันก็ต้องแล้วแต่ตัวคุณเนาะ ความจริงจะถูกเปิดเผยนะคะ ทุกอย่างมันจะเปิดเผยที่คุณคลุมเครือไม่เข้าใจกัน อาจจะยังไม่มีสถานะหรือยังไงคุณอาจจะคลุมเครือเพราะคุณดีลกับคนที่ The Strength เนี่ยเป็นคนที่อีโก้ล้านดื้อตัวตนสูงอย่างอย่างเราที่บอกแหละเขาจะยอมคุณนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ โอเค ไพ่ Love and Romance มีอะไรจะสื่ออีกคะ Very soon คุณ เร็วๆนี้ อันนี้คือราชินีสายฟ้านะคะ แบบเร็วอย่างด่วนเลยอะค่ะ เนี่ย แล้วคุณก็จะมีรักใหม่ด้วยนะ ก็บอกแล้วว่าคุณอะเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ มีตัวเลือกเยอะเนาะ แต่คุณก็ต้องตัดสินใจเลือกนะ แต่เราดูแล้วคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ไงๆก็ไม่ไปจากกันอะแต่มันก็อยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะเลือกไหม ใช่ไหม เราเป็นเพียงแค่ผู้อ่านไพ่เนาะ จักรวาลท่านกำหนดมาให้หมดแล้วล่ะ แต่การเดินทางของชีวิตมนุษย์ทุกคนอะส่วนมากก็จะตัดสินใจเองอะว่าจะไปทางไหนใช่ไหมคะ ผิดถูกแต่จุดจบเราจะรู้อะ มันจะได้รู้ทุกคนนั่นแหละค่ะ เนาะ แต่อย่างน้อยคนส่วนมากก็จะชอบที่ว่า อืม ฉันจะตัดสินใจตามใจฉัน มันก็ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ โอเค เขามีข้อความอะไรจะสื่อถึงคุณคะ ขอสามข้อความเนาะขอโอกาส ว้าว คุณ เขาขอโอกาสจากคุณนะ ขึ้นมาสองใบเลย แอบรัก เขาเคยแอบรักคุณ อย่าแคร์ใคร ไม่ให้คุณแคร์คนอื่นเนาะ เขาอาจจะเคยทำดีหรือไม่ดีต่อกันกับคุณ ก็ไม่ต้องไปสนใจใครอะค่ะ ให้ฟังใจตัวเองเนาะ โอเค ไพ่แม่มดใจดีมีอะไรจะสื่อมั่งคะ มีอะไรจะบอกมั่ง เอาใหม่ ค่อนข้างจะติดกัน เคลียร์ใจ เคลียร์ใจกันซะ แผนการแสดงว่าเขาวางแผนการที่จะกลับเข้ามาหาคุณ เหมือนที่เราบอกว่าจะได้เจอกันอีกไหม เขาวางแผนการที่เขาจะกลับมาค่ะ จริงใจ เขาจริงใจกับคุณค่ะ ไม่ได้มาเล่นเนาะ มาด้วยความจริงใจนะคะ เขาขอโอกาสขอจะวางแผนกลับมาหาคุณนะ อย่างที่ว่าจะได้เจอกันไหม คุณจะได้เจอกันนะคะ โอเคค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในความรักเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมความปรารถนาทุกประการนะคะ เรามีจุดประสงค์ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้เราด้วยนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันวิดีโอชุดถัดไปนะคะ บ๊ายบาย รักนะคะ